อืมอืม เนี่ยหลังเราคิดเยอะคิดไม่ตกนะเพื่อนร่วมงานคนทำงานด้วยหัวหน้างานอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นช่วงที่เราลดยาที่มันช่วย ปรับเรื่องของอารมณ์หรือว่า ลดคล้ายๆว่าความไวของสมองลงเนี่ยนะครับนะหลังจากนั้นคือเราก็ต้องเริ่มเข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นเข้าใจ เพื่อนร่วมงานเข้าใจหัวหน้างานเข้าใจเนื้องานว่าคือเราตอนเนี้ย ควรทำอะไรต้องทำอะไรอะไรก็ตามที่มีอะไรมากระทบเราพูดคุยกับเราอันนี้เราจะต้องมีการทวนตัวเองก่อนนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าทวนแบบโอ้โหทวนทั้งวันอย่างนั้นมันก็คือแปลว่าเรายังมีความวิตกกังวลอยู่แต่ว่าเวลา หัวหน้ามาสั่งอะไรเราหรือเพื่อนร่วมงานมาว่าเราเงี้ยเราคิดนิดนึงว่าเออมันโอเคไหมแล้วเรา จะตอบสนองอะไรอะไรอย่างนี้ยังไงนะครับถ้ายังไม่แน่ใจก็ยังไม่ต้องตอบสนองอะไรอาจจะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานที่สนิทหัวหน้างานที่สนิทหรือว่าคุยได้หรือแม้กระทั่งเพื่อนเบื้องหลังครอบครัวอะไรก่อนว่าควรจะทำยังไงสักนิดหนึ่งก่อนที่จะ มีเขาเรียกว่ามี reaction หรือว่าเราคิดไม่ตกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เวลาเราไปทำงานหรือว่าอยู่ในสังคมกับคนอื่นที่คือเราก็ไม่ได้เป็น คนตัดสินอะไรทุกอย่างฉะนั้นแล้วการที่คือเราคิดทวนตัวเองสักนิดนึงแล้วก็ลอง ไปถามคนที่เราสนิทชิดเชื้อไว้ใจนะครับว่าเอออย่างเงี้ยบางทีมันจะต้องตอบสนองไงต้องทำยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ แนะนำในเบื้องต้นจะได้ควบคู่ไปกับการ ลดยาหรือว่าการที่ค่อยๆกลับไปทำงาน ได้ไม่งั้นคือถ้าเราอยู่เฉยๆถ้าเราอยู่เฉยๆเรายิ่งไม่ทำอะไรเนี่ยสมองเราจะยิ่งคิดวน ไม่มีคำตอบให้กับตัวเองแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดก็ คือจะกลายเป็นภาวะแบบนี้เรื้อรังก็คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ไม่สามารถที่จะออกไปสู่สังคมได้แล้วก็ต้องกินยาไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือ การกลับไป เข้าสังคมแต่ว่าเราจะต้องมีการหมั่นคิดทบทวนตัวเองถึงความคิดของเราแล้วก็ reaction นะว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆค่อยๆฝึกไปแล้วในท้ายที่สุดมันจะได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอแนะนำว่ายังไง ก็ ถ้ามีคนคุยด้วยหรือมีเพื่อนร่วมงานที่เราสามารถที่จะ ระบายได้หรือแม้กระทั่งครอบครัวเพื่อนพ่อแม่อะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นอันหนึ่งที่จะช่วยให้เราพ้นจากภาวะตรงนี้ได้เร็วขึ้นนะครับการทานยามันก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งแต่สุดท้ายคือตัวช่วยก็จะค่อยๆลดถ้ามันตอบสนองดียังไงตัวช่วยเรื่องยามันจะค่อยๆลด ขนาดหรือปรับเป็นตัวที่มันช่วยปรับสมองเรา น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะคิดว่าน่าจะหยุดได้เหมือนเดิมแหละที่เคยผ่านมานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้อง ค่อยๆในการที่จะไปฟื้นตัวเองให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมให้ได้นะครับประมาณนี้เนาะอืม
ค่ะ